ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตลาดหุ้นไทยกลับมาเปิดทำการซื้อขายในเช้าวันพุธนะครับ สิบสี่ พฤษภาคมหลังจากที่เมื่อวานนี้หยุดในวันวิสาขบูชานะครับเปิดมาค่อนข้างสดใสครับบวกไป ห้าจุดหกหก จุดนะครับมูลค่าการซื้อขายนี่ขณะนี้นี่น่าจะไปถึง สองพัน ล้านแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ดัชนีหุ้นไทยก็น่าจะตามกลุ่มทิพย์นะฮะกลุ่มทั้งอินโดนีเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เพราะว่าล่าสุดนี้ทั้งสองตลาดก็ดูจะบวกสดใส ก็คงจะเป็นสัญญาณของการเปิดมาก็ rebound เลยนะครับหลังจากที่เมื่อวันจันทร์ที่เปิดทำการซื้อขาย นะก็ดูจะค่อนข้างจะซบเซาแล้วก็ดัชนีก็ปรับตัวลดลงด้วยนะครับอย่างไรก็ตามครับปัจจัยเรื่องการเมืองซึ่งก็ยังเป็นประเด็นร้อนอยู่ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นไทยนะครับช่วงบ่ายๆคงจะต้องติดตามกันดูนะครับเพราะว่าจะมีทั้งเรื่องของการประชุมระหว่างรัฐบาลกับกกต.นะครับแล้วก็ทาง วุฒิสภาก็ยังจะมีการถกนอกรอบกันนะเที่ยวนี้ก็จะมีทั้งองค์กรอิสระมีทั้งภาคเอกชนร่วมหารือกันเพื่อหาทางออกประเทศไทยนะครับ ย้อนกลับไปดูตลาดหุ้นไทยซึ่งเปิดทำการซื้อขายกันเมื่อวันจันทร์นะครับก็ต้องถือว่าแซนด์วิชนะครับเพราะว่าหยุดวันอาทิตย์แล้วก็เปิดมาซื้อขายวันจันทร์วันอังคารก็จะปิดทำการวันวิสาขบูชานะครับเพราะฉะนั้นมูลค่าการซื้อขายก็ค่อนข้างบางครับแล้วก็ดัชนีส่วนใหญ่ก็เคลื่อนไหวกันอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันด้วยปัจจัยทางการเมืองที่กดดันนะครับปิดตลาด หลายคนคิดว่าน่าจะรูดลงไปลึกนะครับแต่ว่าปรับลดลงไปเล็กน้อยครับ สองจุดสองสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมูลค่าการซื้อขายก็อย่างที่ ไม่ไม่พอจะคาดเดากันได้นะครับว่าค่อนข้างที่จะเบาบางนะครับ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบสามจุดสี่สอง ล้านบาทนะแล้วก็เมื่อวันจันทร์นั้นก็ปรากฏว่านักลงทุนต่างชาติก็ขายสุทธิไปถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหกจุดสี่หก ล้านบาทนะก็ มีสถาบันนะแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ครับที่ซื้อสุทธินะเพราะรายย่อยก็ขายสุทธิไปกับนักลงทุนต่างชาติด้วยนะครับโดยรายย่อยขายสุทธิไป สามร้อยหกสิบหกจุดสี่หก ล้านบาทส่วนห้าอันดับหลักทรัพย์นะครับที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวันจันทร์นะครับ Advance ครับธนาคารกรุงเทพ นะสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็นหุ้นน้องใหม่ที่เข้ามาซื้อขายกันได้ไม่กี่วันนะฮะแล้วก็อีชิ รวมทั้ง K-Bank นะครับ มาที่ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับในการซื้อขายวันอังคารก็ปรากฏว่ายุโรปนี่ปัจจัยในเรื่องของยูเครนก็ยังกดดันนะครับเพราะว่าสองเมืองสำคัญ ทางภาคตะวันออกนั้นทางฝ่ายที่เขาต้องการแยกประเทศนั้นก็ดำเนินการทำประชามติแล้วเขาก็อ้างว่าประชามตินี่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการแยกเป็นอิสระออกจากประเทศยูเครนนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าอาจจะไปรวมกับรัสเซียนะก็กลายเป็นความตึงเครียดแต่อย่างไรก็ตามครับปรากฏว่าเรื่องของผลประกอบการโดยเฉพาะโบอิ้งนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันตลาดเองก็มีความเชื่อมั่นว่าธนาคารกลางยุโรปกำลังใกล้ที่จะออกมาตรการ ที่จะมาช่วยกระตุ้นตลาดนะครับแล้วก็เศรษฐกิจของสหภาพยุโรปนะครับก็เลยกลายเป็นปัจจัยบวก ที่หนุนให้ดัชนีสามารถปิดบวกได้นะครับโดยฟุตซี่ร้อยตลาดลอนดอนนะครับบวกไป ยี่สิบเอ็ดจุดสามสาม จุดครับ ศูนย์จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เยอรมนีนะครับทั้งๆที่มีรายงานเรื่องความเชื่อมั่นนักลงทุนออกมาแย่ลงก็ตามนะครับแต่ว่า ดัค ก็ยังปิดไปบวกไปได้ ห้าสิบเอ็ดจุดเก้าเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็บวกไป สิบเอ็ดจุดสามเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ตลาดหุ้นสหรัฐครับปรากฏว่าดาวโจนส์ก็ไปทำ new record ครั้งใหม่นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ก็บวกไปได้ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ด จุดครับ ศูนย์จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ ปรับตัวลดลงนะครับจากแรงเทขายทางกำไรหุ้นกลุ่ม โซเชียลมีเดียหรือว่ากลุ่มเทคโนโลยีทั้งหลายนะครับก็ทำให้ย่อลงไป สิบสามจุดหกเก้า จุดครับ ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นี่บวกไปไม่ถึง หนึ่ง จุดนะครับ ศูนย์จุดแปด จุด หรือว่า ศูนย์จุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ระหว่างซื้อขายของวันนี่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นไปทำ สถิติสูงสุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนนะครับก็คือดัชนีไปทดสอบที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย จุดมาแล้วนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คงจะเป็นตัวเลขค้าปลีกครับแม้ว่าจะขยับตัวไม่สูงนะครับแต่ก็บวกต่อเนื่อง นับตั้งแต่เดือนมีนาคมมานะครับตัวเลขเดือนเมษายนค้าปลีกสหรัฐเติบโตขึ้น ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนแล้วก็ขณะเดียวกันนั้น จากถ้อยแถลงของประธานเฟดนะครับหรือว่านางเจเน็ตเยเลนนี่ก็ค่อนข้างจะยังยืนยันนะครับว่าดอกเบี้ย ของสหรัฐนั้นอาจจะยังตรึงออกไปยาวพอสมควรในระดับต่ำนะครับ มาที่ตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้กันครับก็ปรากฏว่ามีเพียงสองตลาดใหญ่นะครับก็คือญี่ปุ่นกับทางเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตของจีนนะครับที่ย่อลงเล็กน้อยนะครับโดยญี่ปุ่นนิเคอิเนี่ยช่วง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี้ปรับลดลงไป สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้า จุดนะครับ ศูนย์จุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนี่แกว่งตัวในกรอบแคบๆทั้งแดนลบสลับแดนบวกนะครับตอน เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนี้ลบอยู่ สามจุดสองเจ็ด จุดหรือว่า ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ฮั่งเส็งสเตรทไทม์สิงคโปร์รวมทั้งจาการ์ตาแล้วก็ฟิลิปปินส์นะอย่างที่เรียนไปนะครับเพื่อนบ้านเราในกลุ่มทิปนะครับ ที ไอ พี ไทยแลนด์อินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับจาการ์ตากับฟิลิปปินส์นี่ปรากฏว่าเช้าวันนี้บวกอยู่นะครับล่าสุดนี้ประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองตลาดนะครับสเตรทไทม์นี่น่าสนใจครับบวกไป ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยี่สิบเก้าจุดสามสี่ จุดแล้วก็ฮั่งเส็งล่าสุดนี้บวกอยู่ ห้าสิบจุดสี่แปด จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ มาดูค่าเงินครับค่าเงินบาทเช้าวันนี้เปิดมาแข็งค่าเล็กน้อยนะครับ สามสิบ สิบสองจุดห้าสอง ถึง สามสิบสองจุดห้าสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับ สามสิบสองจุดหกหนึ่ง ถึง สามสิบสองจุดหกสอง บาทเมื่อปิดตลาดเมื่อวันจันทร์นะครับ ก็แข็งค่าขึ้นแล้วก็มีผลต่อราคาทองคำบ้านเราในเช้าวันนี้ด้วยนะครับส่วนราคาน้ำมันมาปิดท้ายกันครับเนื่องจากว่ามีข่าวนะครับว่าสหรัฐอาจจะมีการยกเลิกกฎหมายห้ามส่งออกน้ำมันเพราะว่าขณะนี้น้ำมันที่เรียกว่า shale oil นั้นเนี่ยมีปริมาณที่ล้นอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ช่วยหนุนราคาน้ำมันของสหรัฐให้ขึ้นไปอย่างร้อนแรงเลยนะครับโดยบวกไปถึงหนึ่งเหรียญสิบเอ็ดเซนต์นะครับ นี่ก็เป็นราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ของสหรัฐนะครับเราไปพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
ถ้าน้ำมันหมดเหรอ แล้วทำไงดีมันก็ลำบากสิครับ ตอนนี้น้ำมันเหลือนิดเดียว อุดมาเยอะๆเราก็มีใช้เยอะๆ ใช้เยอะมันก็หมด อยากให้ทุกคนประหยัดพลังงาน เข้าใจปะ
มีสารพัดวิธีที่จะช่วยประหยัดพลังงานให้ลูกหลาน เลือกสักวิธีที่คุณทำได้แล้วเริ่มทำไปด้วยกัน
ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับถึงจะทัน
ทุกย่างก้าวของการเติบโตล้วนมีความสำคัญ เราเชื่อมั่นในเส้นทางที่ก้าวเดิน บนความตั้งใจจริง ที่จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดี ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม เพื่อประโยชน์สูงสุดต่อสังคม และคนไทยทุกคน เติบโตร่วมกันได้อย่างยั่งยืน พี ที ที Global Chemical หนึ่งในสิบบริษัทชั้นนำของโลก ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนในกลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์จาก ดี เจ เอส ไอ
ราคาทองคำตลาดสหรัฐก็แกว่งตัวในกรอบแคบๆนะครับปิดตลาดนี่ก็ปรับลดลงไปเล็กน้อยครับหนึ่งเหรียญก็ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญแปดสิบเซนต์นะครับก็ราคานี้ก็นิ่งๆมาตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะครับเรื่องของยูเครนก็ดูจะไม่ดันราคาขึ้นไปมากนะครับในขณะที่นักลงทุนก็มองว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็น่าจะมีตัวเลขหรือว่าสัญญาณของการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นก็ ก็ทั้งแรงซื้อแรงขายก็ยังยันยันกันอยู่นะครับเช้าวันนี้สมาคมค้าทองคำครับก็ประกาศราคาครั้งแรกนี่ก็อ้างอิง Gold Spot นะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญห้าสิบเซนต์นะครับแต่ว่าเงินบาทที่แข็งค่ามาเป็น สามสิบสองบาทห้าสิบสี่ สตางค์ในเช้าวันนี้ก็ทำให้ราคาครั้งแรกนี่ประกาศออกมาปรับลดลงไป ห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ส่วนตลาดหุ้นไทยครับ เซ็ต Index ล่าสุดนี้บวกอยู่ เก้าจุดสามหก จุดนะครับนะครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ